เมื่อวันที่ 15 ถึง 16 พฤษภาคม 2568 ศูนย์บริการคนพิการทั่วไป ศูนย์คริสเตียนเพื่อพัฒนาผู้พิการ ได้จัดอบรมการย้อมด้ายสีธรรมชาติ โดยมีนางสาววราพร ขันเขียว ประธานศูนย์บริการคนพิการทั่วไป ศูนย์คริสเตียนเพื่อพัฒนาผู้พิการ เป็นผู้อธิษฐานเปิดการอบรม และนางสาวนิรมน นะซอ หัวหน้าฝ่ายคุ้มครองและพัฒนากลุ่มเป้าหมายพิเศษ ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นวิทยากรในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพและองค์ความรู้ให้แก่ผู้ดูแลคนพิการในการย้อมสีที่ถูกวิธี และนำไปเป็นอาชีพเสริมได้ การย้อมสีธรรมชาติกับชนเผ่ากะเหรี่ยงมีมานาน ผู้หญิงชาวกะเหรี่ยงมีความรู้เรื่องสีต่างๆ ธรรมชาติใกล้ตัว และมีการนำมาใช้กับด้ายที่ผลิตขึ้นมาเอง ที่เราเรียกว่าลือแบที่ได้จากฝ้าย ก่อเกิดสีสันสวยงามมากมาย ถือเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่มีคุณค่าแก่ลูกหลานชาวกะเหรี่ยงจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันมีการพัฒนาองค์ความรู้ เพื่อให้ได้สีสันที่สวยงามและมีความคงทน ผ่านงานวิจัยมากมายจนได้ชุดองค์ความรู้ใหม่ โดยการนำนวัตกรรมที่ได้จากธรรมชาติ มาช่วยความเป็นธรรมชาติ ให้มีคุณภาพและมีมาตรฐานที่ดีมากยิ่งขึ้น โดยยังคงความเป็นธรรมชาตินั้นๆ การย้อมสีธรรมชาติมี 3 วิธีคือ 1. การย้อมโดยตรง 2. การย้อมโดยใช้สารช่วยติดสี 3. การย้อมแบบแวต หรือการก่อหม้อย้อม ขั้นตอนการย้อมสีธรรมชาติ นวัตกรรมใหม่ 1. ล้างทำความสะอาดด้ายด้วยน้ำสะอาด 1-2 รอบ เพื่อขจัดสิ่งสกปรกที่อาจติดอยู่บนด้าย เช่น ฝุ่น เศษผ้า หรือสารเคมีที่อาจเหลือจากกระบวนการผลิต 2. ต้มทำความสะอาดด้วยน้ำหมักชีวภาพและเอนไซม์ รอจนเดือด เพื่อขจัดสิ่งสกปรกและสารเจือปน เพราะเอนไซม์จะช่วยละลายสิ่งสกปรกที่ถูกย่อยสลายให้หลุดออกไปได้ง่ายขึ้น 3. แช่โปรตีนถั่วเหลือง 1 คืน เพื่อล้างฝุ่นหรือสารตกค้างจากกระบวนการผลิต และทำให้เส้นด้ายนิ่ม ย้อมติดง่าย 4. ต้มเปลือกไม้ ใบไม้ที่หมักไว้ เตรียมย้อม 1 ชั่วโมง และตักกากออกกรองให้สะอาด เพื่อช่วยเร่งกระบวนการสกัดเม็ดสีออกจากวัตถุดิบ เช่น เปลือกไม้ ใบไม้ หรือดอกไม้ที่หมักไว้ 5. ต้มด้ายกับสีเปลือกไม้ที่เตรียมไว้ เติมเกลือ 400 กรัม 1 ชั่วโมง เพื่อช่วยให้สีจากเปลือกไม้ติดเส้นด้ายได้ดีขึ้น 6. นำด้ายออกมารอให้เย็นเพื่อลดแรงตึงและป้องกันด้ายเสียรูป เพราะเส้นด้ายที่ยังร้อนจะอ่อนตัว ถ้านำไปซักหรือตากทันที อาจทำให้เส้นหดหรือพันกัน 7. นำด้ายย้อมสีมาสู่กระบวนการฟิกสีด้วยวัตถุดิบ น้ำขี้เถ้า สนิม ปูนขาว ปูนแดง สารส้ม ก่อบอเอกขี้โคลน แช่ 15 นาทีเพื่อการเปลี่ยนโทนสีแต่ละเฉดสี 8. อบไว้ในถุงที่ไม่มีอากาศ 1 คืน เพื่อสภาพไร้อากาศคล้ายการหมัก ทำให้การจับตัวของโมเลกุลสีและเส้นใยมีประสิทธิภาพมากขึ้น และทำให้สีติดแน่นยิ่งขึ้น คงทนต่อการซัก 9. นำด้ายที่อบออกมาซักน้ำสะอาด 2 รอบ เพื่อล้างคราบสารฟิกสีส่วนเกิน เช่นคราบน้ำขี้เถ้าสนิม ปูน หรือดินที่ตกค้างบนเส้นด้าย 10. นำด้ายไปตากในที่ร่มอากาศถ่ายเทจนแห้ง เพื่อป้องกันการกรอบหรือแข็งของเส้นด้าย การตากแดดจัดอาจทำให้เส้นใยแห้งเกินไปและป้องกันสีซีดจากแสงแดดโดยตรง แสงแดดแรงอาจทำให้สีธรรมชาติจางลงหรือเปลี่ยนเฉด ปัจจัยที่มีผลต่อการย้อมสีธรรมชาติมีดังนี้ 1. สภาพดินฟ้าอากาศ 2. แหล่งน้ำที่นำมาใช้ 3. เส้นด้ายใยฝ้ายที่มีคุณภาพ และแหล่งผลิต ขั้นตอนการดูแลรักษาผ้าย้อมสีธรรมชาติ 1. ไม่นำผ้าย้อมสีธรรมชาติไปตากในที่มีแดดจัด 2. ควรแขวนเสื้อผ้าย้อมสีธรรมชาติในที่มีอากาศถ่ายเทดี 3. ไม่ควรพับผ้าเกนเพราจะทำให้เกิดรอย 4. ไม่ควรซักด้วยน้ำยาซักผ้า